ครับสวัสดีครับพบกับช่องสุรินทร์รั้วซิ่งครับวันนี้พามาดูแมคโครหล่อๆพามาดูแมคโครหล่อๆครับ SK 200 Super XM ตัวใหญ่เลยครับอันนี้รุ่นใหญ่เลย สวยงาม สภาพ 80%
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
สวยครับสวยงาม
เหรอ
นะว่าคนขับก็ดูแลดีครับสวยมาก มุงกี่ใหญ่ครับ 0.9 เดี๋ยวช่วงนี้ก็จอดพักกินข้าวรอรถดำ ส่งมันได้ครับส่งมันได้ เป็นรุ่นยอดฮิตนิยม คนใช้เยอะ ช่วงนี้จอดรอรถดำ สวยครับสวยครับ อันนี้ก็เป็น งานอาชีพหนึ่ง ที่หลายๆคน ให้ความสนใจ
ดีเหมือนกันนะทำ YouTube นะ
ครับ บูทสลักอย่างแน่นดี
คือของผมขับมือเดียวตลอด
ขับมือเดียวเลยใช่ไหม
ต้องเอาออกมาเลยเนี่ยนี่ที่ผมดูผมไม่มีเวลาล้างเพราะว่างานทำไม่มี ว่าง
โอ้สภาพนี้ก็ ถือว่าสวยเนี่ย 80% แล้วเนี่ย
จระบีผมอัดวัน3 รอบอ่ะ พอ นั่นยิ่งตักลูกรังวันนี้ผมอัดไม่เคยเปลี่ยนบูทไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น มีเปลี่ยนใบมีดคุกกี้มาทีเดียว
ไอ้ฟันเนี่ยเหรอ เจาะลูกรังนี่ต้องใช้ฟันปีศาจนะ
ลุงปีศาจ
<laughs> ฟันทู่ๆไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวสู้ไม่ไหวกินน้ำมัน ขุดไม่เข้าด้วยกินน้ำมันเริ่มตาล ต้องใช้ฟันเนี่ยเพราะลูกรังมันบางทีมันแข็ง
ไม่ใช่ฟันปีศาจเนี่ยนะ
ต้องใช้ฟันแข็งเลย แล้วฟันก็ต้องเอายี่ห้อด้วย ต้องเน้นน่ะ ถ้าไปเอาฟันถูกๆมาขุดวันเดียวก็เรียบร้อยหมด เปลี่ยนไม่ไหว รถ
มันว่า
นี่
คนเราใช้รถแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
8,800 ชั่วโมง
เนี่ยนะ 8,800 ชั่วโมงกี่ปีพี่
นี่รถ4 ปี
4 ปีนะ
ครับ รถ4 ปี
โกบิโก้นะ โคบี
โอ้โหดี
ครับสติกเกอร์ศูนย์อาริยะยังติดอยู่เลย
ไอ้นี่ผมเปลี่ยนไอ้อันนั้นมันจางไงผมเลยแกะอันนั้นออกผมก็เลย
อ๋อ
ไปรุ่นใหม่ที่มันไม่มีไอ้แบบยาวๆผมก็เลยเอาแบบนี้มาติดเลย ไอ้ของเก่ามันจางมันโดนแดดมันจาง
อันนี้มัน SK 200 Super XM รุ่น 8 นะ
ครับ XM ตัวสุดท้ายอะ แล้วก็มาออกรุ่น10อะเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวสุดท้ายเรามาออกรุ่น 10 เลย
ตัวนี้ตัวสุดท้ายก็ทีแรกผมจะเอารุ่น10เหมือนกัน แต่ว่าผู้จัดการศูนย์ว่าพี่ต้องรอ อีกประมาณปีหนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจผมก็เลยเอารุ่นนี้ พอมาคิดพอรุ่น10ออกมา พวกว่ารุ่น10สู้รุ่นนี้ไม่ได้โอ้โหเรามานึกเออดีนะกูไม่เอารุ่น10
<laughs>
รุ่นนี้ดีกว่าเพื่อนนะ รุ่นนี้แข็งกว่าเพื่อนนะใช่ไหม
ครับ มาแล้ว
มาแล้ว รุ่นนี้ดีกว่าเพื่อนรุ่น10ช้า
นะ
พวกบอก พวกขับรุ่น10อยู่10ช้า ก็พวกไปเอารุ่น10มาแล้วก็มีตัวนี้อยู่แล้วก็ไปเอารุ่น10มารุ่น10มือสองฝรั่ง พอมาทำงานคู่กันนะสองคันไงรุ่น10กับรุ่น8อ่ะแผลรุ่น8อ่ะ เจ้าของที่บอกว่ารุ่นคันนี้ไวกว่าวะ
รุ่น 8เร็วกว่าใช่ไหม มาแล้วครับรถดำ หลังจากรอคอยมานาน เอาเลยพี่ทำงานปกติเลยครับถอยมาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นรถดำรถ ห้างนะครับรถห้าง โอ้ย เสียงสถาน เสียงเครื่องยังหวานเจี๊ยบอยู่เลย เสียงบุ้งกี่เสียงสลักไม่มีเสียงดังครับ มาแล้ว สองบุ้งกี่นะครับ ดูว่าคันหนึ่งใส่กี่บุ้งกี่ สาม สี่ สวัสดีครับ งานเยอะไหมพี่
ผมทำถนนอย่างเดียว
ทำถนนอย่างเดียว โอ้ อันนี้ของทีมงานอะไรครับเนี่ย
มาเต็ก
ฮะ
มาเต็กอะ
อ๋อทีมงานตะเต็ก โอเคครับ อันนี้ อ๋อคันหนึ่งใส่5 ตัก
ตักตักตักไม่ของตัก
ครับ ใส่5 ตักนะครับ รถลำลังไหลเข้ามาครับหลังจากหยุดพักกินข้าว ดูการทำงานของแมคโคร เสียงหวานเจี๊ยบ คนขับบอกว่าอาจารบีวันละ3 ครั้งครับ วันละ3 ครั้ง บูทสลักบุ้งกี่ไม่มีรวมเลย คนขับฝีมือจัด อ้าว อันนี้ยางเก้าใช่ป่ะ สวัสดีครับ อันนี้ยางเก้าใช่ไหม ยางพันเหรอ อ๋อผมว่าทำไมมันสูงใหญ่กว่าเขาเนี่ย <laughs> อันนี้ยางพันใช่ไหม หน้ายางมันกว้าง
ตอนแรกก็ผมข้าวไม่ได้
อ๋อ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้เป็นรถอะไรอะ เคน อ๋อผมว่าแล้วมันมีช่องว่างนี่ไงเป็นเคน เฮียบใช่ไหม อืม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน